มันเป็นมือตาบ่
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ พามาชมนะคะ แผงโซล่าเซลล์อันนี้พ่อ พ่อติดแผงโซล่าเซลล์สี่แผงนะคะ พามาเบิ่งค่ะ
เธอบาป
งบนี่อยู่ประมาณทั้งเจาะน้ำบาดาลแผงโซล่าเซลล์นี่น่าจะประมาณห้าหมื่น up ได้อยู่นะคะ แล้วก็ซื้อท่อซื้อหยังนะคะก็สิมาให้เบิ่ง ว่าถ้าผู้ใดอยากสนใจหรือว่าจั่งใดนะคะ อันนี้แผงโซล่าเซลล์ นี่ค่ะสี่แผงนะคะ นี่ แผงโซล่าเซลล์สี่แผง มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะคะเนาะ อันนี้เจาะน้ำบาดาล อันนี้แผงโซล่าเซลล์ คันยามมื้อเว็นจั่งซี้มันก็สิมีอั่นน้ำออกมาเด้ค่ะ ตอนกลางวัน คันแดดมันออกจั่งซี้น้ำก็สิไหล เพราะว่าพ่อ พ่อนี่สิ วางท่อนะคะ วางท่อ นำคันแทนา อันนี้บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะคะ มายามมื้อเว็นบ่ได้ร้อนแรงหลาย บรรยากาศทุ่งนา
อ๋อเฮ็ดนาปีหาอะไรโอ้ห้าปีอะ
แล้งแรงหลาย
ห้าทงสิ เอาแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาปีหาทงสิ
มันแล้งแรงหลายพี่น้องก็เลยได้อั่น เออ
เฮ็ดหน่อยเดียว
ก็เลยอั่นได้เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ติดแผงโซล่าเซลล์ถ้าบ่ลงทุนจั่งซี้ก็บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันแล้งหลายพี่น้อง แล้งแรงบ้านเราน่ะ อันนี้ พ่อก็มาดำนาไว้นะคะ มาดำนาไว้ บ่ได้ข้าวกินสองปีแล้วพี่น้อง มันแล้งหลายบ้านเราน่ะ อันนี้บรรยากาศทุ่งนานะคะ
เอ้ามีไฟบ่เนี่ย
อันนี้ก็ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดอั่น เลามานอนเฝ้าแผงโซล่าเซลล์ค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดอั่นบ้านเที่ยบ่ทันได้เฮ็ดเถียง เดี๋ยวรอชมอีกต่อไปนะคะทุกคน
เอามานอนนี่ก็ได้เลยนะ
เพราะว่าพ่อจะทำ เฮ็ดเถียงนะคะสิเฮ็ดเถียงอยู่หม้องนี้ล่ะสิว่าเถียงนาก็สิว่าเป็นบ้านน้อยล่ะค่ะเพิ่นสิเฮ็ดบ้านแล้วก็สิมาอยู่นอนเฝ้า เฮ็ดอยู่อยู่ทุ่งนาเลยค่ะ ต่อไปก็สิปลูกอิหยังหลายๆอย่างก็สิปลูกอ้อยเป็นเกษตรผสมแหน่เฮ็ดนาแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง หลายอย่างอันนี้เรามาตอน ตอน ตะเวนตกดินนะคะ เพราะว่าคันมายามมื้อแลงซี้ก็ มันจั่งบ่ร้อนแดดเนาะพี่น้องคันมายามมื้อเว็นนี่ร้อนแรงหลาย อันนี้เรามาดู บรรยากาศทุ่งนานะคะก็สิพามาเลาะเบิ่งนะคะ เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวก็สิได้มาอยู่นาพี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแผงโซล่าร์โซล่าเซลล์นี่ก็มาลงไว้แล้ว พ่อก็มาเฮ็ดไว้ ต่อไปนี่เพราะว่าเศรษฐกิจจั่งซี้นี่จั่งใดก็ได้มาลงนาค่ะพี่น้อง เพราะว่า หนูก็บ่รู้ว่า เฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้มันก็ บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเนาะค่ะเนาะ
มันไม่แน่นอนนะคะ มื้อนี้ก็มาชมทุ่งนา ชมทุ่งนา นี่นะคะ มันก็สิมืดก็สิบ่ค่อยเห็นหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มันก็ได้บรรยากาศอะนะ เห็นบ่ โอ้ยงามหลาย ตะเวนตกดินแล้วกำลังค่ำ ให้ดูทุ่งนานะคะ ให้ดูทุ่งนา
กลับบ้านกลับบ้าน
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะ เพราะว่า อันพ่อสิเฮ็ด เฮ็ดบ้านนะคะ รอชมต่อไปเพราะตอนนี้รองบอยู่นะคะ ทุกคน รอชมต่อไปเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่าง อันนี้คือการแบบว่าขั้นแรกนะคะขั้นแรกในการที่แบบว่าเฮาติดแผงโซล่าเซลล์ตอนนี้มันบ่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเทื่อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดต่อๆไปเฮ็ดเรื่อยๆเนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่แต่อันนี้เฮาก็ เอามาให้เบิ่งคร่าวๆนะคะ ว่ามันมันเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะคะ ทุกคน เอ่อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดนะคะเนาะพี่น้อง เริ่มเฮ็ดแต่ว่าก็สินี่แหละก็คันมีเพราะว่าช่วงนี้เวลาว่างหลายค่ะ เพราะว่า มันมันช่วงโควิดเนาะตกงานจั่งซี้ถูกจ้างออกจั่งซี้เราก็ต้องมาหาเฮ็ดแบบว่าที่มันเป็นประโยชน์ประโยชน์จั่งซี้นะคะ พี่น้อง เราก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ